สวัสดีครับ วันนี้เป็น Getting Art นะครับ เป็นการพูดคุย Getting Art อ่า อี พี ที่ สามสิบหก นะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สามสิบหก ก็วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับว่าจริงๆแล้ว หลายๆครั้งที่เราทำโปรแกรมไป บางคนก็ยังไม่เคยเห็นว่ามันเป็นงานสไตล์ไหนนะครับ ผมก็จะอธิบายว่าจริงๆแล้วมันเป็นงานคล้ายๆงาน งานสตรีทหรือว่างานภาพลายเส้นที่สามารถนำไปดัดดัดแปลงได้ คือหลักการพื้นฐานของการวาดภาพแหละครับ เพียงแต่นำมาใช้ร่วมกับโปรแกรม Illustrator กับ Photoshop ได้ และที่จะทำได้ก็คือว่าสามารถที่จะฝึกจากรูปภาพที่เราถนัดนะครับ ในสิ่งที่เราถนัดที่จะคิดสร้างสรรค์และการวาด มันอาจจะเป็นรูปภาพ แล้วก็อาจจะเป็นทำไปทำมาก็อาจจะเป็นกราฟิกนะครับ พอเป็นกราฟิกแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะประยุกต์มาใช้กับสิ่งต่างๆได้นะครับ อย่างวันนี้ที่ผมจะจำเป็นที่จะต้องพูดให้ฟังก็คือว่ามันจะมีงานหลายแบบนะครับ อย่าง อี พี ที่ผ่านมาใน อี พี ที่ สามสิบห้า เนี่ย มันก็จะเกี่ยวกับ เป็นงานประเภทเขาเรียกว่างานเหมือนงานโปรแกรมนะครับ วิธีการลงสีแล้วก็เป็นขั้นตอนนะครับในการสเก็ตแบบแล้วก็นำมาลงสี อันดับแรกก็คือการร่างภาพนะครับ ร่างภาพเสร็จ วิธีที่มันจะทำได้มันจริงๆมันมีหลายขั้นตอนมากครับ เราจะทำใน Illustrator ก็ได้ เราจะทำในโปรแกรม Photoshop ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะวาดมือเลยก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วขั้นตอนมันจะใช้ร่วมกัน ถ้าเราวาดมือได้นะครับ เราก็จะทำ Illustrator ได้ดีนะครับ เราจะวาด Illustrator ได้ดี ถ้าเราออกแบบออยากทำโทนสีอย่างเงี้ยครับ เราก็ไปทำเพิ่มใน Illustrator หรือว่าไปทำเพิ่มใน Photoshop ได้นะครับ ก็คือที่อยากจะบอกก็คือว่า งานพวกนี้ครับมันจะมีนอกเหนือจากนั้นก็คือ ถ้ามันเป็นงานฝีมือเหมือนงานที่เราวาดแล้วเรามาแปลงเป็นภาพเป็น JPEG เนี่ย อย่างวันนี้ที่ผมจะเอามาให้ดูก็คือว่ามันก็จะมีงานที่ที่เป็นสีน้ำนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาลงมาโพสต์หรือว่ามาทำ อี พี ใดๆนะครับ เพียงแต่ว่าเคยเคยที่จะทำนะครับ แล้วก็ ทำแล้วมันออกมาเป็นในรูปแบบของเขาเรียกว่าเป็นภาพวาดภาพประกอบนะครับ หรือว่าภาพที่เขาไปใช้กันประเภทพวกอินโฟกราฟิกหรืออะไรต่างๆ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูครับว่าผมวาดหาตัวอะไรไปบ้าง แล้วก็มัน มันมีเทคนิคยังไงนะครับ ก็จะอธิบายไปว่า สิ่งที่ผมวาดเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรนะครับ แล้วก็บางรูปเนี่ยมันอาจจะสวยหรือไม่สวยเนี่ยก็ลองดูนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสไตล์ที่ที่เราถนัด อย่างรูปนี้ครับ อ่า ก็อย่างรูปนี้ครับ เป็นทหารเนี่ย ก็คือว่าเป็นเส้นวาดนะครับ โอเค นี่คือเส้นล่างครับผม เส้นล่าง ผมอาจจะเคยอธิบายไปแล้ว แต่ว่าเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะดูพร้อมๆกับ สีน้ำแล้วกันเนาะครับ อันนี้มันเป็นเส้นล่างนะครับ พอมันเป็นเส้นล่าง ที่เราเห็นเนี่ย เส้นล่างแบบเนี้ย คือเส้นปากกานะครับ ก่อนที่จะเป็นเส้นปากกาคือเราวาดดินสอมาก่อน บางภาพเนี่ยผมก็ยังวาดไม่เสร็จนะครับ แต่ที่อยากจะให้ดูวันนี้ก็คือว่าที่ผมเพิ่งวาดไปนะครับ ในวันก่อนๆ ถามว่าไปใช้ได้ได้ไหมบอกมันไปทำโปสเตอร์ได้เลยนะครับ พวกนี้ เพราะถ้าเรามีความชำนาญมากๆเนี่ย เราก็ไปออกแบบเพิ่มเติมเอา อย่างผมเนี่ยผมทำเก็บเป็น เขาเรียกว่าต่อไปผมอาจจะมาทำเป็นภาพใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มาตกแต่ง อ่าอย่างนี้ผมวาดรูปเวสป้านะครับ เป็นรถเวสป้าครับผม ดูชัดๆนะครับ เป็นรถเวสป้า อ่า ทีนี้ผมจะชี้ detail ให้ดูนะครับ detail detail เนี่ย พวกเนี้ยนะครับ ผมก็จะเน้นเส้นเห็นไหมครับ เน้นเส้น มีเส้นปากกา เส้นวาด เส้นล่างนะครับ นี่ก็คือเราวาดแบบนี้เสร็จ บางครั้งนะครับที่เราไม่ใช้โปรแกรมแล้วเรามานั่งวาดแบบนี้ มันจะช่วยให้เราทำงานได้เป็นอีกสไตล์หนึ่ง ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือว่ามันฝึกฝีมือมากกว่า มากกว่าที่เราจะใช้โปรแกรมนะครับ โปรแกรมเป็นเพียงเครื่องมือนะครับ ที่จะช่วยเราอำนวยความสะดวกในอีกรูปแบบหนึ่ง เช่นบางคนระบายสีไม่เก่งก็ไปใช้โปรแกรม หรือบางคนวาดภาพเก่งก็ใช้อุปกรณ์วาดภาพธรรมดา แต่ถ้าบางคนถนัดหลายๆอย่าง คุณก็เอามันมาผสมกัน พอคุณผสมกัน คุณวาด คุณก็แต่ง Photoshop ไปดับใน Illustrator ไปทำแสงเงาใน Photoshop กลับมาแต่งรูปอีก มันทำได้อีกเยอะมากครับ หรือว่าจะตัดแปะระบายสีบางส่วน แล้วเอามาไดคัตเอา เป็นกราฟิกที่ตัดต่อแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าภาพ composition เหมือนเราเอามาองค์ประกอบมา มา มาดูรวมๆกันนะครับ อ่า สำหรับภาพนี้นะครับ ผมก็เพิ่งวาดไป เดี๋ยวผมให้ดูภาพนี้ เป็นสีน้ำนะครับ แล้วก็จะอธิบายว่ามันจริงๆไม่ได้ระบายให้ดูนะครับ แต่ว่าจะชี้ให้ดูว่า ช่องของการระบายอ่ะ มันมีวิธีการระบายคือ บางคนอาจจะระบายสีน้ำเป็นหรือไม่เป็นก็ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ผม ผมว่างครับ เวลาที่ผมกินกาแฟเนี่ย ผมก็จะชอบวาดรูป พอวาดรูปบางทีไม่ได้วาด แต่ก็คิดไปก่อนว่า อ๋อ วันนี้เราอาจจะทำแบบนี้นะครับ แล้วก็มันมีหลายๆอย่างที่ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำมันขึ้นมา ผมอาจจะนึกถึงหนังเรื่องนึงนะครับ แล้วก็มีความทรงจำกับ กับสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่เราประทับใจอ่ะ เหมือนยิ่งเรา เราชอบ ชอบมันมากๆเข้าเงี้ยนะฮะ โอเค มาดูกันเลยนะครับ นี่ ภาพนี้นะครับ ชื่อว่า ชาลี ชาลี แชปปินนะครับ หรือว่า ผมอยากให้เห็นใกล้ๆ เพราะว่ามันเป็นชาลีนะครับ นี่ ชาลี the movie เนาะ เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าเนี่ย มันจะมีสีอ่อนๆ คุณเห็นไหมครับ สีอ่อนๆ อ่า สีอ่อนๆ พวกนี้มันเกิดจากการที่เราเนี่ยระบายมันลงไปก่อนนะครับ เป็นการระบายสีบางนะครับ มันก็จะมีแสงเงา ผมวาดปากกาแบบเมื่อกี้นี้แหละ แล้วก็มาไล่โทนสีนะครับ แสงเงาก็คือเริ่มจากสีที่มันอ่อนก่อนนะครับ แล้วก็มาเข้ม แต่ผมไม่ได้ฟิกมากว่าจะต้องระบายให้มันเหมือนเป๊ะ เพราะว่าทิศทางสไตล์ใครสไตล์มันครับ ผมก็จะฝึกไปทางของเขาเรียกว่าเหมือนเป็น street street ไป เราไม่ได้ fix ว่าเราจะจะชอบแบบไหนนะครับ ก็จะมีภาษามันคล้ายๆกราฟฟิตี้หน่อยๆอะไรเงี้ย เป็น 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 เป็นฟอนต์แบบกราฟฟิตี้ ทีนี้ไอสิ่งที่ผมต้องบอกก็คือเนี่ย อย่างเนี้ย พอเราไล่อย่างนี้นะครับ มันจะมีสีขาว สีขาวนั้นหมายความว่ามันสว่างถูกไหม สว่างสุดอะไรเงี้ย ทีนี้ผมไล่จากสีน้ำตาลก่อน เนี่ย สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็อาจจะมีสีน้ำตาลอ่อน เราก็ไล่จาก น้ำตาลอ่อนมาเป็นน้ำตาลเข้มเนาะ น้ำตาลเข้ม วิธีการเพิ่มเบอร์สีคือว่า ผมอาจจะเพิ่มจากเบอร์สีเดิมนะครับ อา อาจจะ เติม น้ำตาลเข้มเข้าไป บนสมมติว่าทำบนสี ออกน้ำตาลอ่อนใช่ไหมครับ เราก็เพิ่มอีกเบอร์หนึ่งเข้าไป ให้มันเข้ม แต่ระบายสีอ่อนลงไปก่อน วิธีการระบายสีน้ำก็คือว่ารอให้มันแห้งนะครับ อย่าไปลงทับมัน เพราะว่าบางที มันจะบวม มันจะมีวิธีการเลี้ยงน้ำ เดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ยผมอธิบายให้ดูเป็นรูปภาพก่อน แต่ถ้าวิธีการวาดอะ เดี๋ยวต่อไปอะผมก็ จะมาวาดให้ดูว่า ว่ามันวาดยังไง ระบายยังไง ระบายแบบอ่อนแบบอะไรยังไง อะไรเงี้ยครับ วิธีการมันเยอะมากครับสำหรับสีน้ำ แล้วเราอาจจะระบายพวกนี้ไปก่อน อย่างเงี้ยผมระบายไปก่อน แล้วก็มาตัดเส้นทีหลัง อ่า ตัดเส้นทีหลังก็ใช้ปากกา ปากกาดำนะครับ ปากกาดำช่วยตัด เนี่ย เราก็ไปแปลงครับ เป็นสแกนเนอร์ก็ได้ ไปสแกนเนอร์ หรือไปถ่ายรูปก็ได้ครับ แล้วก็ไปทำเป็นกราฟิก แค่นี้ก็คุณก็ได้รูปวอลเปเปอร์แล้วครับ ไปใช้ เป็นของตัวเอง อย่างเงี้ย นี่ก็ระบายสีน้ำตาลครับ นี่อย่างตัวเนี้ยผมระบายสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็ไล่โทนมาเข้มนะครับ อ่อนมาเข้ม แล้วก็ เห็นไหมฮะ ที่ ที่เวลาเราทำโทนของ อ่า โทนของเขาเรียกว่าโทนของแสงเงาเนี่ย มันจะมีตัวเนี้ยที่ว่าเป็นสีเทาๆเนี่ย ใช่ มันจะใช้สีเทาครับ บางที เบสของการเบรกของมัน บางคนอาจจะอยากวาดสไตล์แบบนี้บ้างนะครับ หรือบางคนเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าชอบกันทุกคนหรือเปล่า แต่ว่า อืม อ่าลืมบอกไปว่าถ้าเราลงสีอ่อนเนี่ย เทคนิคง่ายๆนะครับ บางทีอ่ะเราเว้นแสงขาวให้มันเกิดแสงเงาด้วย แล้วเราค่อยมาทำสีมันทีหลัง มันจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราไล่จากการเลี้ยงน้ำเนี่ย มันจะยาก อย่างช่วงนี้ผมก็จะเลี้ยงน้ำมา เพื่อให้มันเกิดความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน ฟุ้งๆอะฮะ เป็นเทคนิคฟุ้งๆ มันก็จะดูเหมือนแบบ ฟุ้งๆ เห็นไหมฮะ มันจะมีเทาๆ ควันๆ มันจะไม่ออกดำนะครับ สำหรับภาพนี้ที่วาดเนี่ย เพราะว่ารู้จัก อ่า ชาลีแชปปินไหมครับ ชาลีแชปปินที่เป็นนักแสดงตลกเนี่ย ผมนึกถึงเขาก็เลย พอดีดูหนังมันตลก ดูพวกชีวประวัติ Netflix พวกอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เออ มัน มันมีความน่าสนใจครับ ผมชอบโฟกัสตรงดวงตาเขาก็เลยวาดออกมาเป็น comic ล้อเลียน เป็นแนวกราฟฟิตี้ ที่วาดแบบนี้เป็น artwork ได้ขนาดนี้ เพราะว่า ถ้าวาดแบบนี้แล้วอ่ะ เราสามารถที่จะนำมันไป paste บน เขาเรียกว่าไปสร้างมันบนผนังก็ได้นะครับ ถ้าเราเก่งเรื่องการพ่น เราก็มีแบบแล้ว เราก็ไปทำ หรือไม่นะครับ วิธีการง่ายสุดก็คือนำรูปนี้นะครับ แล้วเราก็ไป resize นะครับ resize ขนาดนะครับ แล้วก็มาลงบนโปสเตอร์นะครับ เป็นกระดาษอาร์ตมันอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะเป็นโปสเตอร์ของเรานะครับ ที่เราสร้างเอง อันนี้ก็เหมือนงาน เราสร้างงานศิลปะของเรานะครับ ในมุมมองที่เรียกว่า ผมไม่จะไม่กำหนดสไตล์นะครับ ว่าใครจะวาดงานอะไร แต่ว่าเราจะวาดไปเรื่อยๆนะครับ ความเข้าใจก็คือว่าอยากให้ทุกคนนำไปใช้ ไม่ใช่บอกว่าจะวาดให้มันสวยหรือเก่งอะไรมากนะครับ แต่ว่าให้นำไปใช้ได้นะครับ เคยสงสัยไหมครับว่ามันมีบางรูปเนี่ยของผมเคยดูงานของฝรั่งเนี่ย ศิลปินฝรั่งนะครับ บางคนจะมีการวาดเส้นที่แบบไม่ตั้งใจมากๆนะครับ มันจะเป็นเส้นเดี่ยวนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าไอ้เส้นเดี่ยวนั้นอ่ะ มัน มันดูแข็งด้วยนะครับ มันไม่ใช่งาน drawing งาน drawing คืองานวาด แต่ว่ามัน มัน มันดูง่ายๆเหมือนเด็กวาดอะ แต่ถ้าลองมองย้อนกลับไป เราเป็นผู้ใหญ่แล้วไปทำวาดเหมือนเด็กวาดเนี่ยมัน มันยากนะครับ ก็คือเราจะทำให้ลายมือเราเหมือนเด็กวาดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก แต่ในความที่มันเป็นแบบนั้นอ่ะ อ่า มันก็มีความน่ารักนะครับ ศิลปินมีหลายท่านครับที่ ที่ ที่วาดเก่งๆ ที่เป็นระดับโลก ส่วนตัวผมชอบงานของวอร์ฮอลนะครับ วอร์ฮอลนี่จะเป็นงานคล้ายๆพวกออฟเซ็ตแนว อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นงานภาพพิมพ์นะครับ ก็มาดูกันต่อว่า สิ่งที่ผมวาดต่อไปนะครับ อย่างที่อธิบายวันนี้ก็คือว่าชาลีนะครับ ที่ผมวาด อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกงานหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นงานที่ วาดหลังจากชาลีไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นงานที่เรียกว่า Hall of Dali นะครับ คือดาลีเนี่ยเขา ซิลวาดอร์ดาลีเนี่ยเขาเป็น เขาเป็นศิลปินแนว surreal นะครับ ก็วาดแบบจินตนาการแล้วก็ ค่อนข้างที่ถ้าใครอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คุณลองเข้าไปดู search ว่าดาลีก็ได้หรือว่า ซัลวาดอร์ดาลีอะไรเนี่ยครับ ผมเขาเออไม่ต้องสงสัยนะครับ คือเขาจะเป็นคนที่ มีหนวดอย่างเงี้ยครับหนวดเหมือน แอด อ่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเขาจะมีหนวดโค้งๆเงี้ย ยาวไปเลย นะครับ ยาวไปเลย แล้ว เรารู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่วาดรูปมีพลังมากสำหรับผมอ่ะ ทีนี้ผมไปเห็นเขา <laughs> แล้วก็เหมือนเราก็นั่งดูหนังกินกาแฟนะครับ เราก็เลยอยากจะวาดเขาขึ้นมาบ้างโดยใช้สีน้ำนี่แหละ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมจะใช้โปรแกรมเยอะใช่ไหม ในบางอารมณ์เนี่ยเราคิดว่า แหมมันธรรมชาติที่สุดก็คือการวาดมือลงไปนะครับ มันเป็น standard ที่ดีมาก ก็เลยวาดดาลี่ลงไปบนสมุด เอาไปทำกราฟิกเหมือนกันครับนี่ ดาลี่ของผม นี่คือดาลี่นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเนี่ย อีกโทนเนี่ยผมใช้โทนเทา แล้วก็มีสีน้ำตาล แต่หน้าดาลี่เนี่ยผมใช้ประมาณ สีเหลืองๆผสมน้ำตาลนะครับ แล้วก็เบสสีส้มนิดหน่อย บางๆ แล้วก็มาไล่ คืออันนี้ผมวาดให้มันดู dark dark หน่อยเพราะว่า เหมือนสายตาของดาลี่เนี่ยเวลานั้นเขาชอบทำตาเหลือกแบบเนี้ย แล้วก็มุมปากแบบเนี้ยครับ ด้านหลังก็จะเป็น character ของดาลี่เขาที่แบบวาดสัตว์ แล้วก็จะมีแบบ นะครับ ขายาวลงมาอะไรเงี้ยครับเนี่ย ขายาวเป็นอะไรเงี้ย นี่แหละครับคือดาลี่ที่ผมบอก คือตอนแรกจะพูดไปแล้วว่าเป็นน้า จุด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 แต่ก็ไม่พูดเพราะว่า คิดไปคิดมา อ่า เนี่ย คือก็นั่งวาดไปเรื่อยๆแหละครับ วาดจากสีอ่อนก่อนนะครับ สีอ่อนมาปุ๊บ คุณก็เพิ่มสีเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สีเข้มเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา มีสีเทาด้วยนะครับ แล้วก็ อาจจะมีสีดำนิดหน่อยครับ เราก็มาเบสเอา เบสจากสีดำ แล้วก็มาเบสจากสีน้ำตาล เป็นสีน้ำตาลเข้มอะไรเงี้ย เราค่อยๆเพิ่มไปครับ จากการใช้น้ำเพิ่มเข้าไป ถ้าอธิบายเงี้ยอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ไม่รู้ แต่ว่า เดี๋ยววันหลังจะต้องทำให้ดูแล้วนะครับว่า มันทำกันยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะมีสองรูปอะครับที่ให้ดูแล้วก็เรามานั่งพูดคุยกัน แบบนี้นะครับ สำหรับ อี พี ที่สามสิบหกเนี้ยผม ก็คงจะอธิบายประมาณนี้นะครับ อ่าพูดพูดถึงไอ้ไอ้สิ่งพวกนี้ที่ผมเขียนบางทีเขาอ่านไม่ออกหรอก อืมคือเราเราเราชอบ อ่าศิลปะแนวกราฟฟิตี้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมคิดว่ากราฟฟิตี้มันคือรูปภาพผสม เราเอามันมา mix กับ สิ่งที่เราชอบได้นะครับ แล้วเราก็มี ฟอนต์ของภาษาที่เป็นกราฟฟิตี้หรือ นำมาใช้เล็กๆน้อยๆผสมให้มันดูเป็น งานที่ มันแล้วแต่เราครับ เราไม่ได้บอกว่าเราวาดในสิ่งที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ แต่เพียงแต่ว่าเราชอบ วาดในสิ่งที่เราจินตนาการ แล้วก็ หลายๆครั้งที่เราอาจจะวาดรูปไม่ได้สวยเลย แต่ผมอยากจะบอกว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยกลับมาย้อนดูว่าเราพัฒนาอะไรไปตรงไหน สำหรับงานที่มันทำในคอมนะครับ ก็คือ วิธีการลงสีของมันนะ มันจะค่อนข้างที่จะ fix แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป๊ะโทนสี อ่า ซี เอ็ม วาย เค อาร์ จี บี Color อะไรเงี้ยครับ มัน มันก็จะช่วยในเรื่องของ ความรวดเร็วนะครับ วิธีการสร้างแสงเงาคือมันจะไม่เลอะเทอะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะทำได้อย่างแนบเนียน แต่เราก็ต้องฝึกแล้วก็ใช้เวลากับมันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมนำสองภาพมาให้ดูเนาะ แล้วก็เป็นดาลี่ แล้วก็เป็นชาลีนะครับ อย่างภาพนี้ชื่อว่า Hall of Dali นะครับ เป็นงานของ อ่า ผมจะอธิบายถึงงานศิลปินของดาลี่นะครับ โอเคครับผม แล้วก็มาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ แล้ว ลองเอาเทคนิคที่ผมบอก ลองไปวาดดู หยิบดอกไม้ที่บ้าน หรือว่าหยิบ อ่า ผมว่าหยิบหนังสือสักเล่ม หรือว่ากล่องคุกกี้ หรืออะไรที่มันมีโลโก้นะ แล้วลองมาวาดดูก็ได้ครับ แล้วลองใช้พวกสีน้ำดู ผมตอนแรกก็ทำงานพวกนี้ไม่เป็นนะครับ แต่ว่า อดีตเราเคยเคยทำงานเกี่ยวกับด้านนี้มา ตามที่ต่างๆนะครับ ก็คือแล้วผมก็เป็น เป็นเหมือนฟรีแลนซ์ด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เลย คือมันทำค่อนข้างหลากหลายแนว มันก็ได้ความรู้มา ก็เลยมาถ่ายทอดให้ฟังนะครับ สำหรับท่านที่ ยังไม่เคยดูก็ลองกลับไปดู อี พี ที่ผ่านมา บาง อี พี ที่ผมอาจจะถ่ายอาจจะไม่สมบูรณ์ อาจจะเบลออะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยครับ เพราะว่า พยายามปรับปรุงอยู่ครับ ก็ พยายามทำให้มันดีอยู่ ก็เรา เราไม่ได้ทำมา เลยนะครับ ก็ ก็คือว่า ผมก็อาจจะเป็นมือใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ ลองติดตามดูนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ทำก็อยากตั้งใจอยากจะให้ความรู้ เพราะว่า อย่างแรกเลยถ้า ถ้า ถ้ามีคนทำแบบนี้ หรือว่าเขาเอาไปพัฒนาได้ อ่า มันจะมีไฟล์ของผมที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวาดรูปก็มีนะครับ ก็จะมีงานออกแบบนะครับ งานออกแบบกราฟิกนะครับ อ่า Illustrator นะครับ ช่วงนี้ก็จะหนักไปทางวาดรูปแบบนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาบอกว่า มันมีอะไรมากกว่านั้นอีกนะครับ ที่เราสามารถทำได้เอง โดยที่เรา พึ่งพาตัวเราเองนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ